ถ้าพูดถึงกระบวนการฝึกอบรมนะครับ เราก็เรียกว่า training circle นะครับ ง่ายๆนะครับ training circle ก็คือวงจรการฝึกอบรม นะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเดลพื้นฐานสำหรับวงจรการฝึกอบรม ซึ่ง ก็จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนนะครับ ถ้าเราจะจัดฝึกอบรมคนในองค์กรนะครับ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรเนี่ยนะสี่ด้านนี้นะครับสี่เรื่องนี้ท่านจะต้องทำได้ ท่านต้องเข้าใจ และท่านจะต้อง ลึกซึ้งกับมันนะครับ หนึ่งก็คือการ identifying training need <coughs> ขอโทษนะฮะ training need ก็คือความจำเป็นในการฝึกอบรม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ท่านต้องเริ่มด้วยความจำเป็นในการฝึกอบรม ความจำเป็นในที่นี้หมายความว่า ท่านจะต้อง บอกให้ได้ว่า หลักสูตรหรือว่าโครงการฝึกอบรม หรือหัวข้อที่ท่านจะจัดฝึกอบรมในองค์กรนี้ ทำไมต้องจัดหัวข้อนี้ ทำไมต้องจัดเรื่องการทำงานเป็นทีมทำไมต้องจัดเรื่องของภาวะผู้นำ มันมีความจำเป็นอะไร มีความสำคัญอะไร มีประโยชน์อะไร นะครับ ที่ เกิดขึ้นต่อองค์กร ตรงนี้สำคัญมากนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อหนึ่งที่ผมคง คิดว่าอาจจะต้องนำมาสอนในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องของการค้นหาความจำเป็นในการฝึกอบรม ซึ่งตรงนี้มีประเด็นค่อนข้างสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งที่ก็ คน องค์กรในประเทศไทยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยหาความจำเป็นในการอบรม ผมก็เลยถามว่าหาอย่างไร บางคนก็บอกว่าเนี่ยก็ไปคุยกับ หน่วยงานนะครับ Line Manager หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะฮะในการทำงานหลักนะครับ โดยเฉพาะฝ่ายขายฝ่ายผลิตฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปถามว่าเขาอยากอบรมอะไร ถามผู้บริหารหรือถามพนักงานนะครับ อันเนี้ยนะครับถ้าในเชิงของการเรียกนะครับก็อาจจะไม่เรียก training need นะครับบางทีอาจจะกลายเป็น training want want ก็คือความต้องการจากฝึกอบรม แต่บางทีมันต้องการแต่ไม่ได้จำเป็นนะครับ มันต้องไปดูว่ามันจำเป็นจริงไหมเพราะว่าในเชิงของการฝึกอบรมเนี่ยมันต้องดูว่าเรามีทรัพยากรจำกัดเรามองนะครับว่าทรัพยากรคืองบประมาณ budget หรือทั้งเวลาอุปกรณ์ แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานนี่จำกัดนะครับ ในแต่ละปีในแต่ละไตรมาสถ้าเราจะจัดอบรมคนเนี่ยเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของทรัพยากรนะฮะ ก็ทำให้การฝึกอบรมครั้งนั้นเนี่ย ก็อาจจะนะครับ ก็จะใช้งบประมาณอย่างสิ้นเปลือง หรืออาจจะทำให้สูญเสีย เวลาการทำงานนะครับ หรืออาจจะทำให้พนักงานเบื่อหน่าย เพราะว่าจะต้องหยุดงานมาอบรมตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญก็คือมันได้ไม่คุ้มเสีย บางที ผลที่ได้มันมากน้อยขนาดไหนนะครับ กับสิ่งที่เสียไปนะครับ ข้อที่ 2 คือ Design Training Design ก็คือการออกแบบการฝึกอบรมนะครับ อันนี้สำคัญเมื่อเรามี Training Need แล้วก็ต้องออกแบบหลักสูตร การออกแบบเนี่ยก็คือรวมทั้งหลักสูตรด้วยไม่ใช่หลักสูตรด้วยหลายๆเรื่องนะครับ การออกแบบหลักสูตรที่ดีเนี่ยมันก็จะต้องมีรูปแบบมีเทคนิคต่างๆที่ต้องเรียนรู้นะครับหลายองค์กรเนี่ยนะครับ training ก็ออกแบบหลักสูตรโดยมาบอกให้วิทยากรหรืออาจารย์เนี่ยนะอาจารย์อยากสอนอะไรก็ออกแบบหลักสูตรไปนะครับส่งไปอาจารย์ 3-4 เจ้านะครับส่งไปก็ อาจจะถ้ายังไม่ออกแบบหลักสูตรก็เอาไปยำๆนะครับแล้วก็ยำๆไม่ให้ไวๆนะยำๆก็คือเอาไป เขียนนะฮะไปตัดต่อนะครับเมื่อก่อนผมทำ HR training นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็เมื่อก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอีเมลนะครับก็ใช้แฟกซ์นะให้อาจารย์ให้วิทยากรส่งแฟกซ์มาแฟกซ์มาก็ อาจารย์หรือสถาบันฝึกอบรมสัก 3-4 ที่ก็เอามายำกันนะครับตรงนี้มาตัดต่อตรงนี้มาพิมพ์เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เรียกว่า design curriculum on fax นะครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นอดีตนะครับที่เล่าให้ฟังแต่ปัจจุบันนี้ก็หลายองค์กรอาจจะดีไซน์หลักสูตรเองได้นะครับการดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งผมคงอาจจะต้องสอนในโอกาสต่อไปนะครับดีไซน์อย่างไรให้ดีให้เหมาะสม นะครับแล้วก็ 3 ก็คือ delivery training delivery ก็คือการ ส่งมอบการฝึกอบรมหรือการจัดฝึกอบรมนั่นเองนะครับหรือจัดโปรแกรมการฝึกอบรมนั่นเองนะครับทำอย่างไรที่จะนะครับให้ได้มาซึ่งวิทยากรที่ดีนะครับเหมาะสมกับหลักสูตรนะครับอาหารที่พักการเดินทางนะครับหรือการควบคุมผู้เรียนนะครับการแจ้งผู้เรียนการประสานงานต่างๆนะครับการแก้ปัญหาระหว่างการฝึกอบรมต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ อันนี้ก็คงท่านก็สะดวกท่านหลายหลายองค์กรเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่มีปัญหาเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์ทำฝึกอบรมมานานๆก็จะทำเรื่อง delivery training ได้ดีนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บางที่ก็เห็นอยู่เนืองๆนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ evaluating training evaluation training ก็คือการประเมินผลการฝึกอบรมนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อที่เรากำลังจะพูดกันวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเรากำลังจะ บอกให้ฟังว่าการฝึกอบรมมันต้องมองเป็นวงจรนะครับเป็นวงจรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราประเมินผลเสร็จแล้วก็อาจจะต้องกลับไปเป็น training need ใหม่เพราะว่าฝึกอบรมแล้วพนักงานไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ฝึกอบรมพนักงานขายพนักงานขายก็ไม่ได้ขายดีขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นความจำเป็นในการฝึกอบรมใหม่ต้องมาออกแบบหลักสูตรใหม่นะครับแก้ตัวใหม่จัดอบรมใหม่จนกว่าพนักงานจะขายได้ดีหรือขายได้ ตามที่องค์กรต้องการนะครับนี่ก็เรียกว่าเป็น systematic training circle ก็คือเป็น วงจรการฝึกอบรมอย่างเป็นระบบที่จะต้องเป็นพื้นฐานสำคัญของนักฝึกอบรมนะครับหรือนักทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องงานฝึกอบรม ต้องทำทั้ง4เรื่องให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ นะครับทั้งมีความรู้มีทักษะและทัศนคติในเรื่องนี้อย่างเข้มข้นจริงๆนะครับถึงจะส่งผลต่อคุณภาพของการจัดฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน แต่ว่าวันนี้ผมจะเน้นเรื่อง evaluating training หรือการประเมินผลนะครับ พูดถึงการประเมินผลเนี่ย ในโลกเนี้ยนะครับ ในโลกเนี้ยไม่ใช่โลกโควิดนะฮะในโลกใบนี้ global เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าการประเมินผลเนี่ย ถามว่ามันมีหลักการอย่างไรนะฮะทางวิชาการเนี่ยก็บอกว่ามันก็มีหลักหรือเรียกว่ามีทฤษฎีตัวแบบเนี่ย ก็อยู่หลายทฤษฎีนะครับ แต่ทฤษฎีที่ถือว่าเป็น เบอร์หนึ่งของโลก หรือเป็นที่ยอมรับที่สุด แล้วต้องใช้เยอะที่สุดในโลก search ไปตอนไหนก็เจอตอนนั้นนะครับ แล้วก็ร้อยละประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้ทฤษฎีนี้เสมอ ก็คือ Kirkpatrick Model นะครับ Kirkpatrick เนี่ยก็คือเป็นชื่อของคนนะครับ ดร. Kirkpatrick เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคน ริเริ่มคิดทฤษฎีการประเมินผลการฝึกอบรม ซึ่งนักฝึกอบรมในองค์กรจำเป็นต้องรู้และเข้าใจ ผมบอกเลยนะครับว่าจำเป็นนะครับ ถ้าท่านจะเป็นนักฝึกอบรมที่มี หลักในการทำงานนะครับ ไม่ใช่ทำไปเพราะว่า เข้ามาหลายคนที่เป็นนักฝึกอบรมนะครับ น้องๆหลายคนก็เข้ามาในองค์กรเรียนจบอะไรมา ก็เป็นบางคนอาจจะไม่ได้จบ HR มาบางคนไม่ได้จบ training มานะครับ ก็เข้ามาก็มาฝึกอบรมก็อะไรครับ ก็ทำตามที่รุ่นพี่บอกนะฮะไปแจกแบบสอบถามไปนู่นนี่นั่นท้ายชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ไปทำเพื่ออะไร นะครับ แล้วก็ทำบนหลักคิดอะไรแล้วได้อะไรคนก็ไม่รู้นะครับ หรือบางคนก็ อาจจะ รู้นะครับทำเป็นแต่ว่าอาจจะทำไม่ครบถ้วน หรือทำอย่างไม่มีประสิทธิภาพอันนี้นะครับคือเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า Kirkpatrick เนี่ยเป็นแบบเรียกดั้งเดิมเป็นพื้นฐานมากนะครับ เป็นโมเดลที่ถือว่าท่านต้องทำได้ ท่านต้องเข้าใจแหละถ้าท่านทำฝึกอบรมแล้วท่านตอบเรื่องนี้ไม่ได้ท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้ ผมคิดว่าท่านอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นนักฝึกอบรมที่ดี นะครับ การฝึกอบรมของ Kirkpatrick บอกว่าแบ่งเป็น 4 ระดับนะครับ ระดับที่อยู่ล่างสุดเนี่ยคือเรียกว่า reaction นะครับ reaction เนี่ยก็คือเป็นการตอบสนองวัดการตอบสนองในห้องเรียน ก็คือความพึงพอใจรู้สึกเป็นยังไงการตอบสนอง react ก็การตอบสนองถูกไหมฮะการตอบสนองของผู้เรียนนะฮะของผู้เรียนหรือคนที่เป็น trainee หรือว่าเป็นลูกศิษย์นะฮะ นะครับหรือว่าเป็นผู้ที่เข้าอบรมนะครับเขารู้สึกยังไงเขามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ส่วนระดับที่2เขาเรียกว่า learning learning คือการวัดความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการเรียนนะครับ ก็คือต้องวัดนะครับว่าเขา ตอนเขามาเข้าอบรมเนี่ย1วัน6ชั่วโมง นะครับเขามีความรู้ไหม เขาได้ความรู้อะไรไปบ้าง นะครับ จาก ที่เรียนนะครับ หรือบางคนก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ความรู้ก่อนเรียนกับหลังเรียนไม่ต่างกัน หรือบางคนอาจจะน้อยกว่าเดิมอีกนะครับ ความรู้เพิ่มขึ้นไหมนะครับข้อ3คือระดับ behavior นะครับ behavior ก็พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมนี่คือพฤติกรรมที่ ในการทำงานละถ้าเราดูซ้ายมือในสามเหลี่ยมจะเห็นนะครับเขาแบ่งเป็น2เฟสนี้ชัดเจนง่ายๆ คือว่า ในขั้นตอนที่ reaction กับ learning ซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเรียกว่า training ก็คือเป็นในช่วงของการฝึกอบรม หรืออยู่ในห้องอบรม หรือในสถานการณ์ฝึกอบรม หรือใน period การฝึกอบรม นะครับ ถ้ามุดนั้นฝึกอบรมในองค์กรก็คืออาจจะอยู่ในห้องอบรมนะครับช่วงนั้นนะครับ ก็อยู่ใน 2 ส่วนคือ reaction กับ learning ซึ่งเราต้องประเมิน ส่วน ในส่วนตั้งแต่ behavior ขึ้นไปถึงข้างบนสุดเรียก result เนี่ยก็คือเรื่องของการ learning นะครับคือการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในการเรียนรู้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็น หรือจริงๆปกติก็คือไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ในห้องอบรมอยู่แล้วก็คือหลังจากอบรมเสร็จกลับไปทำงานนั่นเอง กลับไปทำงานจริง ๆ แล้วนะครับ เกิดการเรียนรู้ไหม การเรียนรู้ในที่นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือการนำเอาสิ่งที่เรียกว่าได้ training เนี่ยเอาไปใช้จริงในการทำงานจริง นะครับ ถ้าในศัพท์ทฤษฎีของการฝึกอบรมเรียกว่า learning transfer ก็คือการส่ง ต่อหรือการถ่ายโอนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะเริ่มจาก behavior ก็คือวัดความเข้าใจที่ได้ไปประยุกต์ในงานนะครับ จนเกิดเป็นทักษะหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม โอเค ง่ายๆ ก็คือว่าเกิดการเปลี่ยนทักษะไหมนะครับ ทักษะเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าทำได้คล่องขึ้นไหมสมมติว่าเรียนเรื่องของการซ่อมนะฮะซ่อมเครื่องจักรซ่อมรถโฟล์คลิฟต์นะครับ เรียนไปแล้วก็พอไปทำงานจริงซ่อมเป็นไหม ซ่อมคล่องแคล่วไหมซ่อมถูกต้องไหม นะครับ หรือยังซ่อมผิดอยู่ดี ยังซ่อมไม่เป็นอยู่ดี นะครับ เรียนเรื่องของการเขียนแผนนะครับโอเคนะครับ เรียนรู้แล้วเอาว่าคิดว่าวัดผลแล้วก็เขียนแผนเป็นแล้วพอถึงจริง ๆ เขียนเป็นไหมเขียนได้ไหมหรือมีปัญหาในการเขียนแผนไหมนะครับ ทุกๆเรื่องนะครับเราอาจจะเน้นเรื่องของทักษะในเรื่อง behavior หรืออาจจะเป็นทัศนคติด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง soft skill นะฮะเช่นทำงานเป็นทีม เราอบรมไปแล้วก่อนทำงานก่อนอบรม ทะเลาะกันนะครับ ไม่คุยไม่ ประสานงานกันนะฮะในการทำงานพออบรมไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นไป นะครับ เกิด การทำงานเป็นทีมพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไหมฮะยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจเสวนาวาจาไพเราะสงเคราะห์เกื้อกูลมากขึ้นไหม นะครับ ตรงนี้สำคัญ แล้วก็สุดท้ายขึ้นไปข้างบนก็คือ result result เนี่ยก็คือ มันก็แปลว่าผลลัพธ์นะครับ ก็คือผลลัพธ์หรือผลสัมฤทธิ์ก็ได้นะครับ ก็คือเกิดผลลัพธ์หรือผลสัมฤทธิ์ที่ ได้จากการปฏิบัติแล้วส่งผลลัพธ์จาก ในเชิงธุรกิจไหมหรือในการทำงานไหมหรือทำให้องค์กรดีขึ้นไหมนะครับเช่นเรา วัดเรื่องของการขายนะครับอบรมเรื่องการขายเขาสามารถไปสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นไหม อบรมเรื่องการบริการเขาทำให้ลูกค้าพอใจในการบริการมากขึ้นจริงๆไหม นะครับ อบรมเรื่องของอุบัติเหตุมันเกิด การลดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆในองค์กรจริงๆไหม นะครับก็อาจจะต้องมีวัดที่ตัวชี้วัดหรือ KPI อะไรก็แล้วแต่ที่องค์กรมีนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่อบรมไป ทั้งหมดเนี้ยนะครับเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลย สำหรับ ความเข้าใจเรื่องของการประเมินผล นะครับเท่าที่เห็นนะส่วนใหญ่ก็ จะแจกแบบสอบถามนะครับหลังการอบรมก็เลย reaction นะครับแล้วก็สรุปเป็นนะฮะเป็นกราฟเป็นอะไรสวยงามสุดท้ายแล้วก็เท่านั้นนะครับนั่นแหละคือปัญหาบางองค์กรก็มีการติดตามผลไปบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถูกต้องหรืออาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกหนึ่งสไลด์แล้วหลังจากนั้นผมจะเปิดห้องไปคุยกันนะครับ ตัวแบบการประเมินผลแบบใหม่นะครับเมื่อกี้คือแบบดั้งเดิมซึ่งเป็นแบบคลาสสิกที่เป็นแบบที่ทุกคนต้องรู้เลยล่ะนักฝึกอบรมนะฮะเอาให้ได้4 นะฮะย้อนไปนิดนึงของ Kirkpatrick 4 level เนี่ยฮะในสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยถ้าทำได้ครบถ้วนเนี่ยในหลักสูตรฝึกอบรมที่ท่านจัดในแต่ละหลักสูตรเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในยุคนี้นะครับจริงๆก็มันเกิด ทฤษฎีนี้ก็เกือบ100 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าปัจจุบันแบบใหม่คือก็คงไม่ใหม่หรอกก็คง20 ปีกว่า20-30 ปีแล้วล่ะฮะก็คือเป็นการเพิ่มนะฮะเห็นว่าในสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่จะมีข้างบนพีระมิดเป็นชั้นที่5ขึ้นมาเรียกว่า ROI ROI ก็คือมาจากภาษาอังกฤษแปลว่า Return on Investment แปลว่าการประเมินผลตอบแทนจากการลงทุน นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะเป็นทฤษฎีอีกคนหนึ่งก็คือเป็นของแจ็คเจฟิลิปนะครับของอีตาแจ็คเจฟิลิปเนี่ยก็เขาต่อยอดบอกว่าการประเมินระดับ result ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ดีแต่บางทีมันอาจจะต้องเราก็ต้องรู้นะครับว่าองค์กรได้ impact อะไรได้ผลตอบแทนอะไรที่เป็น business นะดีขึ้นแต่คำถามก็คือว่าถ้าเรามาคิดผลตอบแทนได้ว่ามันคุ้มไหมหมายความว่าถ้าเราเอาต้นทุนมาหารดูนะครับหรือเอาต้นทุนมาคิดว่าเราจัดต้นทุนหลักสูตรนี้ไป 200,000 แต่ผลตอบแทนได้แค่100,000นะครับนะได้เกิดมูลค่าขายได้เพิ่มแค่100,000สมมตินะครับก็อาจจะทำให้ไม่คุ้มค่าในการลงทุนในหลักสูตรนี้หรือในวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นแบบเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับการเรียนรู้แบบใหม่ซึ่งอันนี้ถือว่าหลายคนก็สนใจนะครับแต่ว่า ผมคงแนะนำทั้งหมดทั้ง5ระดับนี้นะครับ ในหลังจากที่เราจะคุยกันแล้วก็จะแบ่งเป็นแต่ละช่วงเลยนะครับว่า reaction มันมีหลักมีกระบวนการทำการประเมินอย่างไร learning เป็นทำอย่างไร behavior ทำอย่างไร result ทำอย่างไร ROI ทำอย่างไร